ให้พบสิ่งอันเป็นสาระบุคคลใดเห็นสิ่งอันไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระและเห็นสิ่งอันเป็นสาระว่าไม่เป็นสาระบุคคลนั้นมีความดำริผิดประจำใจย่อมไม่อาจพบสาระได้ส่วนบุคคลใดเห็นสิ่งอันเป็นสาระว่าเป็นสาระสิ่งอันไม่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระบุคคลนั้นมีความดำริถูกประจำใจย่อมสามารถพบสิ่งอันเป็นสาระอธิบายความ หากจะตั้งปัญหาถามก่อนว่าอะไรคือทางให้พบสาระก็ตอบโดยอาศัยพระพุทธภาษตนี้เป็นหลักว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเห็นถูกอธิบายว่าความเห็นชอบย่อมนำไปสู่การกระทำชอบและพูดชอบตลอดถึงความพยายามชอบมิจฉาทิฏฐิเป็นยอดโทษชันใดสัมมาทิฏฐิก็เป็นยอดคุณฉันนั้นบุคคลผู้มีสัมมาทิฏฐิประจำใจจึงเหมือนมีกุญแจไขเข้าไปในห่วงอันเต็มไปด้วยสาระ ส่วนคนมีทิมิจฉาทิฐิประจําใจหาเป็นเช่นนั้นไม่มีแต่จะเดินเข้ารกเข้าพงนําชีวิตไปสู่ความล่มจมล่มเหลวเปรียบด้วยเรือสัมาทิฏฐิก็เป็นหางเสือให้เรือแล่นไปในทางอันถูกต้องหลีก,กินโสโครกและอันตรายต่างๆคนเราจะพบสาระหรืออสสาระก็แล้วแต่การเลือกและความเห็นอันถูกหรือผิดของตนถ้ารู้จักเลือกและมีความเห็นถูกอยู่คู่ใจแล้ว ย่อมประสบสิ่งอันเป็นสาระจนได้ดังเรื่องต่อไปนี้เรื่องอาจารย์สัสญชัยสัญชัยเป็นคณาจารย์คนหนึ่งบรรดาคณาจารย์มากมายในกรุงราชฤก์สัญชัยพอใจเป็นนักพรตประเภทปริพาชกดังนั้นบางคราวเราจะได้ยินคำว่าสัญชัยปริพาชกเขาเป็นอาจารย์ของพระสารีบุตรและโมกขลานะ ในสมัยที่ท่านทั้งสองยังเป็นหนุ่มชื่ออุปติสะและโกริตะอยู่ขอกล่าวเรื่องของท่านทั้งสองเล็กน้อยก่อนเพื่อให้เรื่องเชื่อมกันสนิทในสมัยเป็นข่าวา่อุปติสะและโกริตะเป็นเพื่อนรักกันและมั่งคั่งดยกันทั้งสองคนบิดาของอุปติสะเป็นผู้ใหญ่บ้านในอุปติสะรามบิดาของโกริตะก็เป็นผู้ใหญ่บ้านในโกริตะามสองตระกูลนี้ มีความสัมพันธ์เป็นสหายกันมาเก็ดชั่วอยุคคนแล้วเมื่อเติบโตทั้งสองได้ศึกษาศิลปศาสตร์อันเป็นทางเลี้ยงชีพและทางนำมาซึ่งกิจยศยชื่อเสียงสำเร็จทุกประการเขาชอบไปดูมหรสยบนยอดเขาย่อมหัวเราะในที่ควรหัวเราะเศร้าสลดในควรที่ในที่ควรเศร้าสลดและให้รางวัลแก่ผู้แสดงที่ตนชอบใจต่อมาวันหนึ่งอุปติสสมีอาการแปลกไป คือนั่งเฉยเหมือนคิดอะไรอย่างหนึ่งอย่างลึกซึ้งโกริตะจึงถามอุปติสสะตอบว่าสหายเอ่ยข้าพเจ้าคิดอยู่ว่าคนเหล่านี้ไม่ถึงร้อยปีก็คงจกต้องตายกันหมดจะเพลิดเพลินอะไรกันอยู่เราน่าจะแสแวงหามโมกขธรรมโกริตะรับว่าเขาก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันและกล่าวว่าเราออกแสแวงหามโมกขธรรมคือทำอันเป็นทางให้พ้นทุกข์กันเถิดแต่การแสแวงหามโมกะธรรมนั้น ควรได้บวชในสำนักใดสำนักหนึ่งทั้งสองตกลงกันแล้วพร้อมด้วยบริวารคนละห้าร้อยออกบวชในสำนักของอาจารย์สัญชัยตั้งแต่ทั้งสองสหายบวชแล้วสัญชัยก็เป็นผู้เลิศด,ด้วยลาบและบริวารล่วงไปเพียงสองสามวันอุปติสสะและโกริตาก็สามารถเรียนจบคำสอนของอาจารย์เมื่อทราบจากอาจารย์สัญชัยว่าไม่มีคำสอนอื่นใดอันยิ่งกว่านี้แล้วเขาทั้งสองคิดกันว่า การอยู่ประพฤติพระจรรยาในสำนักของอาจารย์สันชัยไม่มีประโยชน์อะไร <c oughs> เราทั้งสองออกบวชเพื่อสแสวงหาโมกธรรมแต่ไม่สามารถพบได้ในสำนักของอาจารย์ผู้นี้อันชมภูทุยนี้กว้างใหญ่นักเราเที่ยวไปในคามานิคมชนบทราชธานีคงจะได้อาจารย์ผู้แสดงโมกธรรมเป็นแน่แท้ตั้งแต่นั้นใครผู้ใดที่พูดว่าที่ใดมีสมณพราหมณ์เป็นผู้เป็นบัณฑิต ทั้งสองก็ไปทําการสากัดฉากับสมณะพราหมณ์นั้นปัญหาที่เขาถามอาจารย์เหล่านั้นไม่อาจแก้ได้แต่เขาสามารถแก้ปัญหาที่อาจารย์เหล่านั้นถามแล้วได้เขาเที่ยวสอบหาอาจารย์ทั่วชมพูทวีปแต่ไม่ประสบจึงกลับมาสู่สำนักเดิมนัดหมายกันว่าใครได้บรลลุอมตะธรรมก่อนขอจงบอกแก่กันระยะนั้นพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จถึงกรุงราชฤกษ์ประทับอยู่ณเวลวัน อันพระราชาพิมพิสารทูลถวายพระษาวกรูปหนึ่งในจำนวนบรรจวัคคีคือพระอสสชิออกบินทบาตในกรุงราชคลึกในเช้าวันหนึ่งอุปติสะบริโภคอาหารเช้าแล้วก็ออกแต่เช้าเหมือนกันเขาได้เห็นพระอสสชิแล้วร,รำพึงว่านักบวชอย่างนี้เราไม่เคยพบเลยคงจะเป็นรูปหนึ่งรูปใดบรรดาผู้บรรลุแล้วซึ่งพระอรหัตผลในโลกฉไหนหนอ เราจะเข้าไปสอบถามความสงสัยของเราได้เขากลับคิดว่าเวลานี้ยังไม่ควรก่อนเพราะพระกำลังบินถบาทจึงติดตามไปข้างหลังเขาเห็นพระเถระได้อาหารบินถบาทพอสมควรแล้วไปสู่ที่แห่งหนึ่งเพื่อฉันเขาเห็นพระเถระแสดงอาการว่าจะนั่งจึงได้จัดตัางของปริพาชกสำหรับตนถวายเมื่อพระเถระฉันเสร็จแล้วก็ได้รินน้ำ ในคุณโทของตนถวายแล้ว,ลวถามว่าอินทรีย์ของท่านตรงสายิ่งนะักผิวพรรณของท่านบริสุทธิ์ผุดผ่อนท่านบวชอุทิศใครใครเป็นศาสดา,า,าของท่านท่านชอบใจธรรมของใครพระอาตชิตคิดว่าโดยปกติปริพาชกย่อมเป็นปฏะสิบั์ต่อพระพุทธศาสนาเราจะแสดงความลึกซึ้งในพระาศาสนาแก่ปริพาชกนี้แต่ได้กล่าวทอมตนก่อนว่า <c oughs> ผู้มีอายุข้าพเจ้ามาสู่ธรรมวินัยนี้ไม่นานนะยังเป็นผู้หม่อยู่ข้าพเจ้าไม่สามารถแสดงธรรมโดยพิสดารได้ปริพาชกเรียนว่าข้าพเจ้าชื่ออุปสิษฐ์ขอพระผู้เป็นเจ้าจงกล่าวทรรามตามสามารถเถิดจะน้อยหรือมากไม่สําคัญการแทงตลอดธรรมนั้นเป็นหน้าที่ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าต้องการแต่ใจความเท่านั้นพระอสสิจึงแสดงหลักสําคัญแห่งพระพุทธศาสนาทั้งปวง อันรวมเอาหลักอริยสัจและปฏิจจสมุบาทไว้ด้วยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหลักแห่งเหตุผลดังนี้สิ่งทั้งปวงย่อมมีเหตุเกิดแตเหตุพระตถาคตเจ้าตรัสบอกเหตุและวิธีดับไว้ด้วยพระมหาสรรมณะคือพระพุทธเจ้ามีปกติตรัสอย่างนี้อุปติสสะปริภาชกฟังแล้วเพียงสองบทต้นเท่านั้นก็ดำรงอยู่ในโซโดาปฏิผล เมื่อพระเถระกล่าวจบลงเขาได้เรียนท่านว่าท่านไม่ต้องขยายธรรมเทศนาให้ยิ่งขึ้นไปแต่ว่าข้าพเจ้าอยากทราบว่าพระศาสดาของพวกเราประทับอยู่ที่ใดพระอัสชิตอบว่าเวลานี้พระศาสดาประทับอยู่ณเวรุวันกลันทกะนิวาปะปริพาชกเรียนว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญขอท่านได้โปรดโล่งหน้าไปก่อนเถิดข้าพเจ้ามีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ได้ทำสัญญากันไว้ว่าผู้ใดได้บรรลุธรรมก่อนจงบอกกันข้าพเจ้าจะไปบอกเพื่อนแล้วพากันไปสู่สำนักของพระศาสดาเขาหมอบลงแทบเท้าของพระเถระด้วยเบญจางคะประดิษฐ์ประทำประทักษินสามรอบแล้วไปสู่อารามของปริพาชกเพื่อบ,บอกธรรมแก่โกริษะผู้สหายโกริษะเห็นสหายมาสังเกตสีหน้าและอาการแล้ว รู้ว่าอุปติสสะคงได้บรรลุธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแน่แท้จึงถามอุปติสสะบอกความทุกวงแล้วโกริตะก็ได้สําเร็จโสดาปฏิพลเหมือนกันทั้งสองชวนกันไปเฝ้าพระศาสดาแต่อุปติสสะระลึกถึงอาจารย์จึงเข้าไปหาอาจารย์เล่าความทุกวงให้ฟังแล้วชวนอาจารย์ไปเฝ้าพระศาสดาด,ด้วยแต่สัญชัยไม่ยอมไปอ้างว่าเป็นผู้ใหญ่ชั้นครูบาอาจารย์แล้ว ไม่ควรไปเป็นสิทธิ์ของใครอีกเมื่อสองสา,ายขยันขยอหนักเข้าสันชายจึงถามว่าในโลกนี้มีคนโง่ามากหรือคนฉลาดมากสองสา,ายตอบว่ามีคนโง่ามากสันชายจึงสรุปว่าขอให้พวกฉลาดฉลาดไปหาพระสมณะโคดมเถิดส่วนพวกโง่จงมาหาเราและอยู่ในสำนักของเราเมื่อเห็นว่าชักชวนอาจารย์ไม่สำเร็จแน่แล้วสองสา,ายก็จากไป สิทธิในชนะของสัญชัยได้ตามไปด้วยเป็นจำนวนมากประ่อหนว่าอารามนั้นจะว่างลงสัญชัยเห็นดังนั้นเสียใจจนอาเจียนออกมาเป็นเลือดสิทธิของสัญชัยสองร้อยห้าสิบคนคงจะสงสารอาจารย์จึงปรับเสียในระหว่างทางคงติดตามสองสาหายไปสองร้อยห้าสิบคนเมื่อเขาทั้งสองถึงเวลุวันนั้นเป็นเวลาที่พระศาสดากำลังแสดงธรรมอยู่ธรรมกลางบริษัท ทอดพระเนตรเห็นสองสาหายกำลังมาจึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายสองสาหายคืออุปติสสะและโกริตะกำลังมาเขาทั้งสองจักเป็นอัครสาวกของเราสองสาหายถวายบังคมพระาศาสนาแล้วทูลขอบรรพชาอุปสมบทพระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตการอุปสมบทด,ด้วยเอหิภิกขอุอุปสัมปทาแล้ว พระศาสดาทรงขยายพระธรรมเทศนาพุ่งเอาอุปนิสัยของบริวารแห่งสาหายทั้งสองเป็นเกณฑ์เพื่อให้เด็ดสําเร็จมากผลก่อนเมื่อจบเทศนาบริวารทั้งหมด250คนได้สําเร็จอรหัตผลส่วนสองสาหายยังไม่ได้บรลุเพราะเหตุไรท่านว่าสาวกบารมีญ,ญาณเป็นของใหญ่ต้องมีคุณาลังคารมากมายเหมือนการเสด็จของพระราชาย่อมต้องมีการเตรียมการมากกว่าสามัญชน อันหนึ่งคนมีปัญญามากย่อมต้องไตรตรองมากไม่ได้ปรงใจเชื่อสิ่งใดโดยง่ายต้องไข่โครวนให้เห็นเหตุเห็นผลด้วยตนเองก่อนแล้วจึงเชื่อแต่คนพวกนี้พอสําเร็จอะไรแล้วก็ประดับด้วยคุณารังคารทุกประการอันเป็นบริวารธรรมแห่งสิ่งอันตนได้สําเร็จนั้นหลังจากบวชแล้วอุปติสาได้นามใหม่ว่าภาษาลิบุตรบุตรของสารีพามณีส่วนโกริตะได้นม้มใหม่โมคลานะ ก็เาเป็นบุตรของโมกคลีพามณีพระโมกคลานะบวชแล้วเจ็ดวันไปทําความเพียรอยู่ที่บ้านกัรละวาละในแควน้นมคตนั่นเองโงกง่วงอยู่พระศา,ศาสาดาทรงแสดงธรรมบรรเทาความง่วงแล้วทรงแสดงธาตุกรรมฐานจนพระโมกขลานะได้บรรลุพระอาราหตัตผลฝ่ายพระษารีบุตรบวชแล้วได้ครึ่งเดือนไปอยู่ที่ถ้ำสุกรคาตากับพระศาสาดาถ้ำนี้อยู่บนภูเขาคิจกุฎ เมื่อพระศาสดาทรงแสดงธรรมชื่อเวทนาปริฆาหาสูตรคือสูตรว่าด้วยการกําหนดเวทนาแก่ทีฆะนักะ,ะปริภาชกหลานของตนอยู่ในทรงยานไปตามกระแสะแห่งพระธรรมเทศนาได้บรรลุพระอราหาัตผลประดับด้วยคุณาลังการทั้งปวงมีปฏิสามพิทาสีและอาภิญญาหกเป็นต้นในเวลาบ่ายวันนั้นเองพระศาสดาทรงประชุมพระสาวกทีพระเวรุวัน ประธานตำแหน่งอัครสา,าวกแก่พระสารีบุตรและพระมหาโมคคลานะลนทรงแสดงพระปาฏิโมกข์พิสูจน์ทั้งหลายติดเตรียมพระศาสดาว่าทรงประธานตำแหน่งอัครสา,าวกอย่างเห็นแก่หน้าไม่ยุติธรรมตำแหน่งอัครสา,าวกควรตกแก่พระปัญจัคีรูปใดรูปหนึ่งมีพระัญญาโกนสัญญาเป็นต้นหรือมิฉะนั้นก็พวกพระยาศะพวกพัทวคคีสามสิหรือคณะชนินสามพี่น้องมีอุรุเวลักษัตระเป็นต้น เพราะท่านเหล่านี้บวชก่อนแต่พระาศาสดาละเลยพิกษุเราลังเสียทรงประทานตำแหน่งอัครสา,าวกแกผู้บวชใหม่เพียงสิบห้าวันไม่ควรเลยพระาศาสดาทรงทราบเรื่องนั้นแล้วตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายเราให้ตำแหน่งอัครสา,าวกแก่สารีบุตรโมกขลานะเพราะอาคติเห็นแกนหน,แกน้าก่็หาไม่เราให้ตามมโนปณิธานของเขาทั้งสองอันหนึ่งโกนทัญญะและภิกษุเหล่าอื่น ไม่ได้ตั้งความปรารถนาไว้เพื่อความเป็นอัครสา,าวกเมื่อพิสูจน์ทั้งหลายทูลถามจึงตรัสเล่าบุพปปกรรมและปณิธานของพิสูจน์นั้นๆมีของพระอัญญาโกณทัญญาเป็นต้นจนถึงปณิธานของพระสารีบุตรที่ตั้งไว้สมัยเป็นสาระตาบทพิสูจน์ทั้งหลายได้ฟังแล้วก็หายข้องใจเรื่องบุพกรรมและปณิธานของท่านเหล่านี้มีพิสดารพอสมควรในอัตกถาธรรมบทท่านผู้ปรารถนาโปรดหาอ่านจากที่นั้นเถิด ข้าพเจ้าไม่นำมากล่าวในที่นี้เพราะเกรงจะยาวเกินไปรปวมความว่าทุกท่านในตำแหน่งอันเหมาะสมแก่บุญบาร,รมีและมโนปณิธานของตนเมื่อพระศาสดาตรัสจ,จบแล้วพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะได้ทูลเล่าเรื่องปัจจุบันของตนตั้งแต่การได้ความสังเวชสลดจิตในการไปดูมหรสบบนภูเขาจนถึงได้ฟังธรรมจากพระอัจฉริยะได้ชวนอาจารย์สัญชัยมาฝ้อพระศาสดาแต่อาจารย์สัญชัยหามาไม่เพราะอ้างว่า เคยเป็นอาจารย์ของคนเป็นอันมากแล้วไม่สามารถเป็นศิษย์ของใครได้อีกพระศาสดาทรงสดับเรื่องนั้นแล้วจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายสันชัยถือสิ่งอันไม่มีสาระว่ามีสาระถือสิ่งอันมีสาระว่าไม่มีสาระเพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิส่วนเธอทั้งสองรู้จักสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระสิ่งไม่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระเพราะเธอเป็นบัณฑิตละทิ้งสิ่งอันไม่เป็นสาระ ถือเอาเฉพาะสิ่งที่เป็นสาระดังนี้แล้วตรัพสพระพุทธภาษิตซึ่งยกขึ้นกล่าวไว้แล้วแต่เบื้องต้น